จูกาและสวัสดีแมวบองปนกรุบกรุบเคลียร์ไปยังทั่วโลกเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Khmer Buriram บุหงา Channel กันค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุหงาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะท่านผู้ชมคะสวัสดีจะจากสิงคโปร์คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปเที่ยวเกาะเซนทาโซหลังจากที่เราดูสัตว์โลกใต้น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเหนื่อยแล้วก็หิวทำให้งานนึกถึงตลาดนัดแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า
ตลาดนี้ตลาดคนเดินแห่งนี้มีชื่อว่าตลาดบูกิสสตรีทนะคะท่านผู้ชมคะตลาดคนเดินตั้งอยู่ที่ อยู่ด้านหลังห้างอัลเบิร์ตคอมเพล็กซ์ซึ่งเป็นถนนคนเดินเส้นสั้นๆ ที่จะยาวเรื่อยไปจนถึงบริเวณวัดเจ้าแม่กวนอิมนั่นแหละค่ะหงาจำได้แล้วว่าเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วจะว่าไปแล้วหงาก็เคยมาอยู่อ่าเออเคยมาสิงคโปร์เมื่อตอนนั้นลูกอายุสองขวบสิบกว่าปีที่แล้วค่ะแต่จำไม่ได้เพราะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้แต่จำได้ว่าเคยมาซื้อมากินเคยพักโรงแรมอยู่แถวๆนี้และก็แถวๆนั้นมีวัดวัดอะไรสักแห่งเป็นวัดของคนอินเดียหรือเปล่าหรือเป็นไม่ก็เป็นของคนจีนหงาก็เลยเล่าบอกแฟนว่าอยากมาเดินที่ที่ตรงนี้แห่งค่ะอีกครั้งหนึ่งทีนี้แฟนก็เลย search ดูอีกรอบนึงและเราก็เจอค่ะแล้วมันก็ใช่ด้วยค่ะหงาจำได้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะทีนี้เราก็มารื้อฟื้นความหลังกันนะคะตลาดนัดบูกีสตรีทนี้ระหว่างทางจะเป็นร้านค้าแบบแผงลอยที่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวสิงคโปร์เชื้อสายจีนมาขายของอารมณ์คล้ายๆตลาดนัดคลองถมบ้านเราเลยนะคะดูลูกชิ้นสิคะน่ากินมากเลยแต่น้ำจิ้มไม่เหมือนบุรีรัมย์เลยค่ะลูกสาวก็ซื้อเครปอยู่ร้านข้างๆลูกชิ้นนั่นแหละค่ะ โอเคนะคะมีของกินของขายเยอะแยะมากมายก่ายกองสากกระเบือยันเรือรบเลยนะคะของชอบของชิมของเที่ยวของซื้อไปฝากพี่ฝากน้องถ้าใครไม่รู้ว่ามาสิงคโปร์แล้วหาของกินที่ไหนได้ราคาถูกใจได้บรรยากาศชิลๆแบบบ้านนอกคอกนาหรือว่าแบบตลาดนัดคลองถมจตุจักรประตูน้ำก็แวะมาที่นี่เลยนะคะบุหงาขอแนะนำเลยค่ะ หลังจากที่เดินมาเหนื่อยๆดูสีหน้าเจอตลาดแล้วรู้สึกสดชื่นเลยค่ะได้หมดถ้าสดชื่นไปดูบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะว้าวแล้วก็ไป ตลาดบูกิสตรีทเป็นแหล่งช้อปปิ้งย่านดังใจกลางเมืองสิงคโปร์เลยนะคะท่านผู้ชม
พามาเดิน ตลาดที่สิงคโปร์ค่ะ ประตูน้ำสิงคโปร์ นะคะพี่น้อง เดินมาทั้งวันเลยอากาศร้อนวันนี้ก็มาพักดื่มน้ำก่อนค่ะ น้ำก็คล้ายๆเมืองไทยนะคะ แฟนกับลูกสาวเลือกซื้ออยู่ มีให้กินเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คืออะไรคะลูก วะยังไม่ได้ใส่นี่ <laughs> อันนี้เป็น banana milkshake กล้วยสมูทตี้ปั่นจ้า นะคะพักร้อนพักเหนื่อย ใจเอาหลอดใส่ตรงนู้นให้แม่หน่อยลูก Thank you.
เอาบรรยากาศมาฝากแบบบ้านๆเราเลยนะคะท่านผู้ชมคะเลือกซื้อเลือกหาของกินของใช้ของจุกจุกจิกจิกบีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะคะดูสิคะเนี่ย ทั้งโดยเฉพาะหน้ากากนี่เยอะมากเลยมีทุกอย่างเลยค่ะท่านผู้ชมคะเสื้อผ้าสวยมากเลยดูสิคะนี่ เสื้อผ้าหงาซื้อกางเกงยีนมาตัวหนึ่งส่วนลูกสาวซื้อชุดมาสองสามชุดอยู่ในซอยนั่นแหละค่ะตรอกซอกซอยเหมือน เหมือนประตูน้ำบ้านเราเลยค่ะทำให้หายคิดถึงบ้านเป็นนิดนึงเหลืออย่างเดียวไม่มีร้านส้มตำและก่อนที่หงาจะจบจากถนนนี้หงาไปซื้ออ่าผลไม้มาค่ะซื้อผลไม้มาก็กินไม่ทันนะคะก็เลยเอามาประเทศไทยด้วยไม่ได้ก็เลยใส่ใส่ในตู้เย็น Victoria Station Bugis Station นะคะการเดินทางมาจาก เกาะเซนตาโซมาถึงเส้นทางนี้หงาเดินทางโดยรถไฟ เอ็ม อาร์ ที ค่ะเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายคลิปนะคะตอนนี้ดูบรรยากาศตลาดนัดคลองถมบ้านเราตลาดจตุจักรที่สิงคโปร์ให้ความรู้สึกได้เช่นเดียวกันนะคะฟิลเหมือนกันเลยเนี่ยน้ำก็มี น้ำผลไม้ปั่น น้ำตุ๊กตาห้อยโอ้ยให้คิดถึงบ้านเฮาเนาะ หลังจากที่เราดูฝั่งนี้เสร็จแล้วก็เกิดอาการเหนื่อยค่ะเดินเมื่อยขาแล้วก็เดินข้ามถนนไปถนนเส้นหนึ่งนะคะนี่คือฝั่งถนนเส้นเส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะมีจักรยานถีบแบบโบราณรับส่งบริการลูกค้าใครจะถีบท่องไม่อยากเดินก็ถีบท่องวนอยู่แถวนี้นะคะเป็นถนนสายสั้นๆแต่ยาวไปถึงนู่นวัดแม่กวนอิมหงาจำได้แล้ว เมื่อสิบสองปีที่แล้วก็เคยมาตอนนั้นลูกยังเล็กๆอยู่นี่แหละค่ะมาบูกี้สตรีทจังชันนะคะบูกี้จังชันนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาจากเกาะเซนทาโซค่ะเลยมาจาก จบจากการชมสัตว์ว่ายเอ้ยสัตว์โลกใต้น้ำแล้วก็มาที่นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะร้านรวงอาหารการกินมีสุยางสุแนวให้เลือกสรรหาชอบแบบไหนมีก๋วยเตี๋ยวมีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแต่ร้านส้มตำอาจจะไม่มีนะคะหรือจะมีงะก็ไม่รู้เพราะไม่ได้ ไม่ได้อยู่นานแล้วก็ไม่ได้ตามเดินตามตรอกซอกซอยค้นหา นี่ค่ะบรรยากาศเหมือนบ้านเราเลยเนาะจ้าบางโอนจ้าดูสิคะน่ะ จ้าบางโอนจ้าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆบุงาพูดไม่ผิดโอ้ยพูดไม่ถูกอย่างไรอย่างไรบุงาก็ขอโทษขออภัยด้วยด้วยจ้าบางโอนจ้าพูดไม่ค่อยชัดภาษาไทยภาษาอะไรก็พูดไม่ชัดสักอย่างจ้า เดี๋ยวจะบอกว่าขึ้นรถไฟแบบไหนอะไรยังไง เริ่มต้นยังไงไปฟังกันเลยจ้า
ทีนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเส้นทางของรถไฟฟ้าใต้ดินของประเทศสิงคโปร์กันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่เส้นสาย โดยหลักๆแล้วมีทั้งหมด หก เส้นสายด้วยกันนะคะ แล้วก็เส้นสายแต่ละเส้นเขาจะมีสีประจำตัวสัญลักษณ์ของเขาเองนะคะ ซึ่งเริ่มจากเส้นสายและก็สีอันแรกเลยก็ได้แก่สีแดงนะคะ สีแดงนี้เป็นของ North South Line เป็นสายเหนือใต้ค่ะ ตัวตัวย่อของเขาก็จะเป็นตัว N กับตัว S นะคะ สีที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นสีแดง และต่อมาก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวนี่เป็น East West Line เป็นสายตะวันออกและตะวันตกค่ะ ตัวสัญลักษณ์ตัวย่อของเขาได้แก่ตัว E และตัว W สีประจำของเขาก็ได้แก่สีเขียว และต่อมาก็เป็น Bukit บันบันจัง อันนี้เป็นตัวย่อเป็น แอล อาร์ ที เป็นรถรางเบาค่ะท่านผู้ชมคะและต่อมาสัญลักษณ์สีก็ได้แก่สีม่วงนะคะ ตัวย่อคือ เอ็น อี เป็น North East Line นะคะท่านผู้ชมคะเป็น North East Line ได้แก่เส้นสายตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และต่อมาก็เป็นสีส้มนะคะ ตัว C ตัวตัว ซี ซี เป็น Circle เป็นวงกลมลายอันนี้บุงาต้องขอโทษนะคะ ไม่ทราบจริงๆ แต่ก็จะเดาว่าอาจจะเป็นสายที่ขึ้นอยู่แต่ในเมืองเขาวนไปวนมาอยู่แหล่งช้อปปิ้งเที่ยวเที่ยวหลักใหญ่ๆของประเทศในตัวเมืองมั้งคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นแถบสี สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินเป็น Downtown Line นะคะ ตัว D ตัว D D ดี ที ค่ะ ดาว Downtown Line เป็นตัวรถไฟที่วิ่งอยู่แต่ในเมืองหรือเปล่าอันนี้งาก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ตัวสีน้ำตาลตัวอันสุดท้ายนะคะ T Thomson East Coast Line นะคะท่านผู้ชมอันนี้งาก็ไม่แน่ใจถ้าใครไม่รู้ก็บอกด้วยนะคะ เป็นตัวย่อเป็นตัวตัว T ตัว E ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือเส้นทาง หก หลักสำคัญของสายรถไฟฟ้าของประเทศสิงคโปร์ค่ะ ต่อมาเรามาใช้เส้นทางอะไรในการเดินทางจากเกาะเซนทาโซไปถึง บูจิสตรีทแหล่งช้อปปิ้งของคนเอเชียราคาถูกของซื้อของขายกันไปชมกันเลยค่ะค่ะบางโอนจ้างานเริ่มเส้นทางการเดินโดยใช้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะ จากเกาะเซนโทซาหงาขึ้นมาเกาะเซนโทซาแล้วก็มาลงตรงสถานีฮาร์เบอร์ฟรอนต์นะคะ หมายเลขหกค่ะ ตัวย่อก็เป็น เอ็ม อี นะคะ North East North East สายตะวันออกสายตะวันออกเฉียงเหนือค่ะท่านผู้ชมค่ะหมายเลขหกเป็นสายสีม่วงนะคะ มาเดินมาจนถึงสถานีสถานีหนึ่งสถานีนั้นชื่อว่า Outram Park นะคะท่านผู้ชมคะดูมือไปด้วยนะคะ ดูลูกศรชี้ไปด้วยนะคะเนี่ยลงสถานีอันนี้แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางสายการเดินรถไฟมาเป็นสายเส้นสีเขียวค่ะ สายเส้นสีเขียว เป็นสายเส้นสีเขียวสายตะวันออกและตกนะคะ ตัวย่อของเขาคือคือตัว E และตัว W นะคะท่านผู้ชมคะไม่ได้ไปทางโน้นนะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ สายสีเขียว E W หลักที่ สิบหก นะคะ ลงมาล่างลงมาหลักที่ สิบห้า แล้วก็มามาเรื่อยๆ จาก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง ค่ะ พอมาถึงหลักที่ สิบสอง แล้วก็ลงตรงสถานีบูจี Station Street นะคะ นี่คือแหล่งช้อปปิ้งใหญ่ๆ ที่งาโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ลงจากไฟฟ้าใต้ดินขึ้นไปข้างบนก็จะเจออาบูจี Station เป็นตึกใหญ่ๆ เป็นถนนสี่แยก แล้วเดินไปอีกนิดนึงก็จะเจอถนนคนเดินอยู่แถวๆนี้ละค่ะ บรรยากาศรถไฟฟ้าค่ะ นี่แหละค่ะ ไฟฟ้าเดิน ขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนี้แหละค่ะ มานี่คือหน้าตาสถานีบูจีเนาะ ตัว W ตัว อี ดับเบิลยู สิบสอง เนาะ ขึ้นข้างบน เมื่อกี้ข้างล่างแล้วขึ้นข้างบนมา ต่อมาก็มาถึงสถานีบูจีสตรีทนะคะ จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนก็จะเจอสี่แยกค่ะ สี่แยกใหญ่มาก เป็นบูจีฟังก์ชันเนาะ นี่แหละค่ะ เดินไปนิดนึงจากสี่แยกเดินตรงไปนะคะ ตรงเสื้อผู้ชายขาวๆนี่แหละค่ะ เดินมาทางตรงมานะคะ ก็จะเห็นตลาดคนเดินค่ะ นี่แหละค่ะ ตลาดคนเดิน นี่คือบริเวณรอบๆเนาะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆการกำลังใจ การกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ขอให้เพื่อนชาวยูทูบเบอร์ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี ผิดพลาดประการใดบุหงาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ จุงกะและสวัสดี เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ